Sony ZV-E ten กล้อง Compact ที่ไม่ใช่กล้อง Compact เปลี่ยนเลนส์ได้ เซ็นเซอร์ใหญ่ ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ในราคากล้อง Compact เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ Sony ประเทศไทยนะครับ ได้ทำการส่งกล้องตัวใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปมาให้ผมนะครับ นี่คือ Sony ZV-E ten นะครับ ตัวนี้เป็นน้องของ แซด วี วัน ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้ว ตัวนั้นเป็นถือเป็นกล้อง Compact ที่โดดเด่นมากนะในท้องตลาด คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจะติดตรงที่ว่ากล้อง Compact ของ Sony เนี่ยเป็นกล้องระดับ High End ก็จริง แต่ราคาจะสูงมากคือ สามหมื่น กว่า สามหมื่น ปลาย มันราคามันเกินความเป็น Compact ไปมาก ก็เลยทำให้คนไม่ค่อยนิยมใช้มากเท่าไหร่ มีคนชอบนะ คนที่เป็นสาวก Sony เขาก็ชอบใช้กัน แต่ว่าโดยทั่วไปก็จะไม่ได้เป็นที่ฮือฮามากนะ แต่พอปีที่แล้วเนี่ย Sony นะครับได้ทำการเปิดตัว แซด วี วัน นะครับเปลี่ยนอนุกรมใหม่เลยนะฮะเป็น แซด วี Series ออกมาตัวแรก แซด วี วัน ราคา สองหมื่น ต้นๆ โอ้โห ถูกใจคน คือเรื่องแรกคือราคาถูกใจคนละ ทุกคนเอื้อมถึง แล้วพอมาเจอกับฟีเจอร์ที่ถือว่า Sony ทำการบ้านมาดีมากๆนะครับ เขาต้องการให้กล้อง Compact ตัวเล็กๆใน แซด วี วัน เนี่ย มันสามารถทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็เป็นกล้องตัวเริ่มต้นที่ดีของคนคนหนึ่งเลย มีเรื่องอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น ฟังก์ชันที่ดังๆของเขานะ อย่าง Product Showcase เออ โอ้โห เอาระบบโฟกัสจากพวกแบบ Alpha มาใส่ในกล้อง Compact อะไรอย่างเงี้ยทำให้โฟกัสเร็ว อันนี้ก็ถูกใจทุกคนเพราะว่ากล้องในระดับราคาล่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสช้าอยู่แล้ว ตัวนี้พอโฟกัสเร็วปุ๊บมันก็ถูกใจคน แล้วมีฟังก์ชันอย่าง Product Showcase โชว์ของปุ๊บโฟกัสเลยเนี่ยไม่ต้องมาทำมือกั้นอย่างนี้ละ หรือว่ากล้อง Compact ตัวเล็กๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอไม่ได้ เพราะว่าเลนส์ที่มีมาเนี่ยโอ้โหบางทีต้องต้อง tele เยอะๆนะ Sony รุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะต้อง tele กันสุดๆเลย ถึงจะได้หลังวุ้นๆขึ้นมา ก็มีฟังก์ชันอย่าง Bokeh Switch กดปุ่มเดียวหน้าชัดหลังเบลอมาเลย อันนี้ก็ถูกใจคนมากๆ ความดีงามของ แซด วี วัน ทำให้ แซด วี วัน ขายดีมากๆครับ ข้ามมาอีกหนึ่งปีนะครับ Sony ก็เลยได้เวลาที่จะออกรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Sony ZV-E ten นี่ คราวนี้นะครับ Sony ทำการบ้านมาดีอีกแล้ว ปรับปรุงจาก แซด วี วัน เยอะมากๆ ผมเชื่อได้ว่านี่คือกล้องที่จะต้องถูกใจหลายๆคนในปีพศนี้ เพราะว่าแนวคิดและวิธีการทำของเขาเนี่ยมันโดนมาก มันเจ๋งมากๆ คือมันเกินคาดอะตอนเปิดตัวมาทีแรกเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่นึกนะ พอบอกเป็น แซด วี อี สิบ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตามข่าวลือเนี่ย เราก็ไม่นึกว่ามันจะเปลี่ยนเลนส์ได้ อันดับแรกคือนี่ไม่ใช่กล้อง Compact อีกต่อไป คือ Sony เนี่ยให้สโลแกนของ แซด วี อี สิบ ว่านี่คือกล้อง Vlog ที่เปลี่ยนเลนส์ได้ โอ้โห Vlog Camera Interchangeable Lens มันเจ๋งมาก ฟีเจอร์แรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ นี่คือกล้อง compact ที่เปลี่ยนเลนส์ได้เพราะเปลี่ยนเลนส์ได้มันไม่ใช่กล้อง compact แล้วคุณ มันคืออะไรก็ไม่รู้แล้ว มันคือกล้องที่แบบว่าโอ้โหสามารถทำงานเทียบเคียงกับกล้องรุ่นใหญ่ๆได้เลย คนส่วนใหญ่มีปัญหากับกล้อง compact คืออะไร คือเรื่องของขนาดเซนเซอร์ แซด วี วัน ก็เซนเซอร์หนึ่งนิ้ว เซนเซอร์หนึ่งนิ้ว คุณภาพจริงๆเนี่ยในระดับแบบคนที่คาดหวังเยอะๆเนี่ยเขาก็มักจะพูดว่าเซนเซอร์หนึ่งนิ้วยังไม่ได้หรอก ตัวคูณของเลนส์อะไรก็ยังไม่ถูกใจ คนส่วนใหญ่จะเริ่มแสดงความพึงพอใจเมื่อเซนเซอร์มันขยายขึ้นมาในระดับ APS-C Sony ก็ทำการบ้านดีมากๆ ใส่ APS-C มาให้เลยครับ เปลี่ยนเลนส์ได้แล้วยังเซนเซอร์ใหญ่อีก นี่มันไม่ใช่กล้อง compact แล้ว แต่ราคามันยังเป็น compact อยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชม มัน step up จาก แซด วี วัน เนี่ย ตัวแรกขึ้นมาพันผ่านมาหนึ่งปี แล้วดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห คือคนที่มี แซด วี วัน เมื่อปีที่แล้วนะ แทบจะขายทิ้งแล้วมาซื้อตัวนี้อะเพราะอะไรมันดีขึ้นเยอะเพิ่มพันบาท ในราคาที่ยังน่ารักอยู่แต่ดีขึ้นเยอะมาก จุดเด่นต่อมาก็คือเรื่องของความดีงามที่เคยมีอยู่ใน แซด วี วัน ทั้งหมด ยังอยู่ในตัวนี้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฟกัส เรื่องของฟังก์ชัน bokeh switch Product Showcase อะไรมีหมดเลยอยู่ในนี้ มันจึงเป็นกล้องที่น่าสนใจมากๆในเวลานี้ครับ มาดูที่ body กันก่อนนะครับ ZV-E สิบ เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ body มันจะใหญ่กว่า แซด วี วัน ตัวแรก เพราะว่าตัวนั้นมันเป็น Compact เลยเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ พอ Sony คิดว่าจะทำให้ ZV-E สิบ เนี่ยเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยผมว่าวิธีการของเขาเนี่ยถ้าไปออกแบบใน body เดิม แล้วพยายามใส่ mount เลนส์เข้าไปในตัว แซด วี วัน เดิมให้มันเปลี่ยนเลนส์ได้นะ ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ แล้วมันจะทำให้ต้นทุนมันบานไปมาก สิ่งที่ Sony คิดและฉลาดมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ก็คือเปลี่ยน body ไปเลย ไปเอา body รุ่นที่แบบว่าผ่านมาแล้วอ่ะอย่างตัวเนี้ยจับดูนะ ผมจับทีแรกผมแบบนี่มัน เอ ห้าพันหนึ่ง นี่มันคือกล้อง mirrorless ของ Sony อ่ะรุ่นเก่าๆครับนี่คือ body ของ เอ ห้าพันหนึ่ง ชัดๆเลย เพราะอะไร พอเลือกใช้ body เอ ห้าพันหนึ่ง คุณได้ mount เลนส์ E mount พร้อมตัวเปลี่ยนเลนส์มาเลย คุณไม่ต้องออกแบบใหม่ คุณเอา body นี้มาใช้ได้เลย เสร็จแล้วคุณอยากจะเพิ่มเซ็นเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมอยากจะขยายขนาดเซ็นเซอร์ คุณก็ใช้ body นี้คุณก็ได้เซ็นเซอร์ APS-C เลย มันใส่กันได้เลย มันไม่ต้องทำอะไรใหม่ไง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ก็คือเอา body เอ ห้าพันหนึ่ง มาเลยทั้งชุด แล้วก็ทำให้มันกลายเป็น ZV-E สิบ ซะ พอตัวมันใหญ่ขึ้นการถือจับถ่ายมันก็ถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว grip ตัวนี้ผมว่าถือถนัดมือกว่า แซด วี วัน ตัวเดิม ถึงแม้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังพกพาสะดวกอยู่นะอ่าแลกกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะมีประโยชน์เกิดขึ้นมากมาย อย่างเช่นการเปลี่ยนเลนส์เซ็นเซอร์ใหญ่คุณภาพดีขึ้นอย่างแน่นอนพอเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เลนส์ที่ให้มาใน standard ของเขานี่นะครับ นี่คือเลนส์ สิบหก ห้าสิบ f ไหล สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ตัวเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ kit ใน standard ในชุดที่คุณจะได้ในราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณอยากขยับขยายศักยภาพของกล้องคุณมากขึ้น คุณก็สามารถซื้อเลนส์เพิ่มได้ อย่างที่ Sony เขาให้มาตอนนี้นะครับ
Okay.
ทางขวามือผมก็เป็นเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ถ้าไปซื้อแยกก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตัวนี้เป็นเลนส์ Portrait ก็ F ต่ำๆเลย ก็สามารถถ่าย Portrait ได้สวยๆ ระยะ สามสิบห้า เนี่ย พอคูณกับเซนเซอร์ APS-C เนี่ยนะครับ ซึ่งมันคูณ หนึ่งจุดห้า ของ Sony นะครับ ก็จะได้ระยะประมาณ ห้าสิบ มิลอ่าเป็นเลนส์ Portrait แบบกำลังดีเลยอะแต่พอแกะกล่องออกมา <laughs> กลายเป็นว่าในกล่องเป็น ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ราคานะ ตัวนี้ก็เลยถอยไกลขึ้นไปอีก เพราะว่าคูณไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า นะ คูณ หนึ่งจุดห้า ไปน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆก็ต้องเป็นระยะที่ต้องถอยไกลนิดนึง แต่ได้หลังวุ้นดีขึ้น ถ้าอยากได้วุ้นแบบว่าไม่ต้องไปกดไอ้ bokeh switch อ่ะใช้เลนส์แบบนี้นะ โอ้โห คุณได้วุ้นแบบธรรมชาติเลย กับเลนส์อีกตัวหนึ่งนะฮะ หลายคนมีปัญหาว่าตอนสมัย แซด วี วัน เนี่ยเลนส์ระยะกว้างสุดของมันเนี่ยมันยังไม่กว้างมากพอบางทีถือ Vlog นะครับถือเป็น grip เงี้ยเดินถ่ายได้แค่ระยะแค่นี้เอง ไม่สามารถแบบลงไปครึ่งตัวหรือว่าเห็น background ได้ไม่เยอะ พอคราวนี้เปลี่ยนเลนส์ได้คุณก็สามารถเลือกเลนส์อย่าง สิบ สิบแปดมิลลิเมตรตัวนี้ เอฟ สี่ นะครับ F สูงหน่อย แต่ก็เป็นเลนส์ wide ครับ มันก็จะได้เลนส์มุมกว้างขึ้นมา สิบ สิบแปด นี่ก็วายสวยเลยอ่าเอาไปทำแบบถ่ายเดินเที่ยวนะ เวลาเดินมุมกว้างมันก็จะไหลดียิ่งขึ้นนะฮะ นิ่งมากยิ่งขึ้น ใส่กิมบง gimbal เดินถ่าย หรือใส่ grip ถ่ายก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เลนส์วายก็ช่วยได้เยอะตัวนี้น่าจะประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ กับชุด accessory เสริมที่มาพร้อมกับตระกูลนี้อยู่แล้วนะครับ ในตระกูล แซด วี เนี่ยฮะ นั่นก็คือตัว grip กับรีโมทคอนโทรลไร้สาย ตัวนี้ถ้าใครจองในชุดแรกๆเนี่ยเขาจะมีส่วนลดให้นะครับ คุณจะเหลือค่า grip อยู่แค่ประมาณแบบพันเดียวมั้งนะฮะผมจำไม่ได้นะ detail จำไม่ได้ แต่ถ้าไปซื้อแยกนะครับ ตัว grip ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เห็นมีเปิดจองล็อตสองแล้วนะ ตอนนี้สามารถไปจองได้ตามร้านกล้องชั้นนำทั่วไป ไม่รู้ว่าเงื่อนไขยังมีอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ติดตามกันเอาเอง ผมไม่มีรายละเอียดขออภัยด้วย ประโยชน์ในการใช้งานนะครับของ
Okay.
Sony ZV-E สิบ ตัวนี้นะครับ พูดถึงเรื่องภาพนิ่งก่อน เซนเซอร์ความละเอียดของเขาก็คือ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเหลือเฟือทุกวันนี้สำหรับงานถ่ายภาพนิ่ง แต่คุณก็จะได้คุณภาพภาพที่ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าเซนเซอร์เขาใหญ่ขึ้น เป็น APS-C แล้วคราวนี้เนื้อภาพความละเอียดของภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน ยิ่งเขาพอเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย มันก็จะทำให้มิติของการถ่ายภาพนิ่งของคุณเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้น คุณก็จะมีมุมภาพที่หลากหลาย มีระยะในการถ่ายภาพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากถ้าเทียบกับ แซด วี วัน ส่วนใหญ่คนซื้อมาก็ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวละ เดี๋ยวนี้ซื้อกล้องมานะครับ ก็ต้องใช้งานวิดีโอด้วยนะครับ คือหลากหลายเลย งานวิดีโอที่จะใช้กับ ZV-E สิบ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ทำได้ดีมากๆ เริ่มจากถ่ายวิดีโอสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม นี่ ถ่าย Full เอช ดี ถ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วก็จะเลือกเป็น slow หรือเป็น fast speed ก็ได้นะครับ เขาจะมีโหมดการถ่ายที่เรียกว่า S and Q ตัวนี้ก็คือคุณเข้าไป config ได้เลยว่าคุณจะ slow กี่เฟรม หรือจะเป็น quick กี่เฟรมนะครับ เลือกได้เลย พอถ่ายวิดีโอนะครับ สิ่งที่หลายๆคนต้องการก็คือเรื่องของรูเสียบไมค์เอออย่างเงี้ย โอ้โห เนี่ยตัวนี้ให้มาครบมากๆนะครับ มีทั้งรูเสียบไมโครโฟนนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนใหญ่กล้องระดับนี้จะไม่มีรูหูฟังนะ ให้คุณเช็คเสียง ZV-E10 มีรูหูฟังเช็คเสียงด้วย ถือว่าครบเครื่องมากๆ แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ ได้เป็นพอร์ตมินินะ หรือว่าจะต่อเป็น ยู เอส บี-C ผ่านซอฟต์แวร์ของ Sony ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำได้หมดแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถดึงภาพเข้าไปนะครับ จะใช้เป็นกล้องประชุมวิดีโอคอลก็ทำได้ จะใช้เป็นไลฟ์สดก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีตัวแปลงสัญญาณหรือ Capture Card นะฮะ อันนี้ก็สะดวกอยู่แล้ว ให้มาครบครันอยู่แล้วนะครับ แม้กระทั่งไมโครโฟนที่ให้มากับตัวกล้องเองนะครับ ก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะฮะ ตัวนี้เป็นไมค์สามแคปซูล ถ้าสมมติคุณไม่มีไมค์ต่อแยกเลยเนี่ย คุณไปถ่าย vlog vlog นะครับ คุณก็ได้เสียงที่ดี เพราะว่าไมค์สามแคปซูลตัวนี้นะครับ คุณจะยืนถ่ายหลังกล้องแบบนี้ก็มีไมค์ตัวหนึ่งเก็บเสียงด้านนี้ แล้วก็อีกสองตัวหันไปด้านหน้านะครับ คุณก็สามารถยืนพูดหน้ากล้องก็ได้ ถ้าไม่มีไมค์แยกเนี่ย คุณก็ได้คุณภาพเสียงดีระดับหนึ่งเลย อันนี้คือเขาพัฒนามาแล้ว ในกล่องเนี่ยถ้าเป็นสีขาว body สีขาวสวยๆแบบนี้นะ คุณก็จะได้ตัวปุกปุย <laughs> วินมัฟสีขาวแบบนี้มาด้วยนะฮะ รักษาความสะอาดให้เขาหน่อยนะ สระผมให้น้องบ่อยๆหน่อย <laughs> สีขาวสวยนะครับ ไม่รู้มีกี่สีนะ มีสีขาวกับสีดำมั้งนะ ผมไม่รู้มีสีอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ น่าใช้มากๆ แล้วก็จอ flip นี่ อันนี้ถูกใจคนนะฮะ ก็คือยุคสมัยเนี้ยถ้ากล้องอ่ะไม่ใช่เป็นจอแบบนี้นะ ผมว่าไม่รอดละ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะของจอ flip ตัวนี้ก็คือ ปกติเนี่ยเวลาเราเดินถ่ายเดินเที่ยวหรือถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยบางทีเราก็ชอบลืมเผลอปิดกล้อง พอลืมเผลอปิดกล้องแบตก็หมดเร็ว ตัวนี้ถ้าเรา flip จอแบบว่าหันฝาจอด้านหลังเนี้ยปิดเลย flip เข้าไปปุ๊บกล้องปิดเลยครับ แล้วพอคุณ flip ออกมากล้องก็เปิดเลย โดยที่คุณผลักสวิตช์ on ค้างไว้เลยนะ ตัวนี้ดีมากฟังก์ชันนี้ชอบมาก ไม่รู้ตอนสมัย แซด วี วัน มีแบบนี้หรือเปล่า เราไม่เคยใช้ อันนี้ผมก็จำไม่ได้ แต่ตัวนี้มี เออ ดี อย่างเงี้ยเหมาะเลย คือเดินเดินถ่ายอยู่ก็ flip กลับมาปุ๊บก็ปิดเลย ไม่ต้องไป off on นะฮะ เสียเวลา แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ universal มากๆ พอเปลี่ยนเป็น body นี้ปุ๊บเขาก็ใช้แบตเตอรี่เบอร์เบอร์ห้าสิบอ่ะ ผมจำไม่ได้ เอ็ม เอฟ ห้าสิบ หรืออะไรสักอย่าง แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับ เอ ห้าพันหนึ่ง ห้า หกพันสอง หกพันสาม อะไรเงี้ย ใช้กัน โอ้โห มี Sony หลายรุ่นมากที่ใช้แบตตัวนี้ ก็ใครที่มีแบตเดิมๆ หรือมีกล้อง Sony อยู่แล้ว คุณก็สามารถใช้แบตกับตัวนี้ได้ แล้วก็ต่อชาร์จ สมมติลากยาวๆนะครับ ต่อชาร์จแบบ ยู เอส บี-C นะครับ ชาร์จไปด้วย ถ่ายไปด้วย ทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นแบตกระสือในกรณีทำไลฟ์สดก็ได้นะครับ มีคนน่าจะตั้งคำถามว่ากล้อง Sony ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้ถ่ายยาวๆตัดไหม นี่ ลากถ่ายวิดีโอยาวๆนะครับ ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ ผมเห็นพี่ๆที่เขา test กันเนี่ย อย่างพี่ทาง Zoom Camera เนี่ยฮะเขาบอกว่าตั้งกล้องถ่ายตัวนี้ สี่ เค ลากยาวเป็นชั่วโมง ยังได้เลย เป็นไง ทรงเครื่องมาก เหมาะสำหรับงานที่ต้องการหลากหลายนะครับ จะถ่าย Vlog ยาวๆ รีวิวคลิป ถ่ายคลิปพูด ทำรายการสดอะไรเงี้ย ได้เลยนะครับ ถือว่าทรงเครื่องมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ Sony ZV-E สิบ ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องตัวเล็กๆ ในระดับราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่คุ้มค่ามากๆ มันเหมาะสำหรับคนที่ตอนนี้คิดจะซื้อกล้องหนึ่งตัว แล้วคุณก็อยากจะได้กล้องที่มันใช้งานได้ทุกบทบาททุกหน้าที่ในชีวิตคุณ ผมว่าตัวนี้คุ้มค่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มค่ากับการลงทุนมาก แล้วคุณก็ไม่ต้องไปคิดไกล คุณแค่ใช้ศักยภาพของเลนส์ kit ที่ให้มาเนี่ย สิบหก ห้าสิบ ของเขาเนี่ย ผมว่าคุณทำงานได้หลากหลายในระดับหนึ่งละ มันช่วยงานคุณได้แทบทุกเรื่องอะที่คุณต้องการ แล้วคุณก็ใช้งานไปเก็บสะสมเงินไป พอมีเงินเพิ่มค่อยไปซื้อเลนส์มา ใส่เลนส์ใหม่เข้าไปเนี่ย มันก็มีศักยภาพเพิ่มขึ้นอีก ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆ ในท้องตลาดตอนนี้ครับ Sony ZV-E สิบ